นี่คือสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ที่ผมอยากให้ทุกคนมาเจอ อย่าไปกลัวมันนะครับ มันไม่ทำอะไรนะครับ มันคุยไม่ได้อะแต่หน้าตามันก็
Why you bully me?
นะ แต่สิ่งที่เราจะทำครับ นี่คือหางของมัน ข้าขอหางหน่อย ฮ่าฮ่าฮ่าเจ็บไหมล่ะ หางกุดเลยครับ แต่ถามว่ามันทำอะไรไหม ไม่นะครับ มันก็ไม่ตีเรานะครับ แล้วก็มาเป็นอมตะด้วยนะ ที่วิ่งหนีไฮด้ามาเนี่ย ก็เพื่อสิ่งนี้แหละครับ ได้อาวุธมาแล้ว อาวุธมังกร แล้วก็ได้รับชมความสวยงามนะครับ ของมังกรที่เหลือรอดนะครับ ไป กลับไปสู่ภารกิจของเรานะครับ ก็คือการตีดาบนะครับโอ้โห เฟล
Nope. Nope.
โอ้โห ติด toxic คืออะไรมาเนี่ย พิษมันแรงมากอะติด toxic ก่อนที่เราจะไปตีบวกขอแวะตรงนี้ก่อนนะครับ มันมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราชีวิตจะหาไม่แล้ว อาจจะต้องยอมตายนะครับ อึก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 
อืม อร่อย
มันมีสี่ตัวครับไอคนป่าฆ่าแล้วไม่ respawn นะครับ ฆ่ามันไปเลยนะมันน่ารำคาญมากเอ้า อีกตัวนึงหล่นไปแล้วแน่เลย โอ้โหเรียบร้อยมาโหลดตรงนี้ ดีฟ โอ้โห perfect อ้าวแล้วไปไหนแล้วล่ะ โอ้โหมันหนีมันร้ายว่ะ หนีเหรอหนีเหรอ โอ้โหหมาขอบคุณมากแม่งวิ่งชนเลย โอ้ยเกือบ เรามาเก็บไฟ คีปเปอร์โซ มาแค่นี้แหละครับ ชิลไหมอ่ะคนเนี้ย ตรงนี้มีพ่อค้าอยู่นะ มันคือพ่อค้าที่เป็น blacksmith นะครับ ผมต้องการตีบวกอาวุธ สองพันโซโอเค ตีไปเลย สองพันโซโอเค โอ้โห บวกห้าสบายอ่ะ บวกตันแล้วครับ บวกห้า
Good job.
ตั้งแต่ต้นเกม ดู damage สิ สามร้อยสามสิบบวกสองร้อยสิบเอ็ดนะครับ โคตรแรงอ่ะ บอกเลย เดี๋ยวเรามาปั๊มเวลกันนะครับ ลง strength ล้วนนะครับ สายบ้า damage เดี๋ยวเราไปสั่นระฆังกันนะครับระฆังอันที่สอง แต่ว่าเคลียร์นี่ก่อน นี่ หัวแบะไปดิ ศพนี้มีอะไรเนี่ยข้องใจมานานแล้ว โอ้โหไร้สาระมาก เออ ระวังแก๊งปลาหินนะ อย่าให้มันเห็นนะครับ โอเค มันไม่เห็น เดี๋ยวเราวิ่งหนีขึ้นมาก่อน ตรงนี้จะเป็นรังแมงมุมนะครับ เควแลกโดเมน บ้านของเควแลกนะครับ ไอตัวพวกนี้คืออะไร เดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับ ตอนนี้เราต้องเจอกับบอสนะครับ เดี๋ยวผมขอเคลียร์พิษก่อนนะ มันน่ารำคาญเกินไปครับ ไปครับ skip เลย ดู damage ครับ ห้าร้อย สี่ร้อย โคตร โอ พี มันจะตดแล้วมันจะตด มันเป็นท่าตดที่แบบโดนทีเดียวคือไปเลยครับ โอ้ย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 แรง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 เพื่อน เออ เออโห อะไรวะเนี่ย โอ้โห อะไรวะ มาแก้แค้นแล้ว รอบนี้ไม่มีพลาดครับ โอ้ยเกือบ เฮ้ย ตด ตด ท่าตด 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 โอ้ยเกือบ ฮึบ ฮึบ สับหน้าไปดี สับหน้าไปดี หมั่นไส้มานานแล้ว ฮะ เฮ้ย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 โอ้ย บ๊ายบาย เจอดาบเราโคตรแรงอะ Easy เกมอะไรง่ายง่าย เรามาสั่นระฆังกัน ปุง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 ปึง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  เรียบร้อยแต่ยังไม่จบนะครับ มีบางสิ่งบางอย่างที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดู ได้รู้กันนะครับ มันมีกำแพงล่องหนอยู่ เฮ้นาย เป็นคนรับใช้คนใหม่งั้นเหรอ Yes ฮึม แต่ว่าไม่มีไข่อะ ไข่ที่มาพูดถึงเนี่ย เป็นไข่บนหลังนะนะครับ ไม่ใช่ไข่อย่างที่ทุกคนคิด นี่ก็ลีลาเหลือเกิน นี่ครับ คือสาเหตุที่ผมเลือกแหวนโอนวิชลิงมานะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้คุยกับ คนนี้ได้นะครับ ชื่อว่า Fair Lady นะครับ Fair Lady เนี่ยจะเข้าใจว่าเราเนี่ย เป็นพี่สาวก็คือบอสตัวเมื่อกี้ ที่เราเพิ่งปราบไปนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือตีบวกยานะครับที่นี่แล้วก็เข้าลัทธิ
Enter covenant again.
ข้าขอ มาเป็นข้ารับใช้ของเจ้า เราจะอัพแรงของลัทธิได้เนี่ย เราต้อง บริจาค Humanity นะครับ ถามว่า
Equator.
Humanity เนี่ย เอาไปทำอะไรนะครับ เราเห็นสภาพไหม คือสภาพของ Fair Lady เนี่ยคือแบบอ่อนแอมากครับ คือแมงมุมขาวจั๊วคือแบบใกล้ตายแล้วอะนะครับ มีชีวิตอยู่รอดได้เพราะว่าเป็น Firekeeper Soul นะครับ เป็นเจ้าของไฟดวงนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ตาย แล้วก็ Humanity เนี่ยมันจะช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บนู่นนี่นั่นนะครับ ถามว่าทำไมถึงป่วยล่ะ ในเมื่อพี่สาวเนี่ยโอ้โหพ่นไฟใส่เรารัวๆนะครับ เพราะว่าเราเห็นในพวกนี้ไหม มันเรียกตัวเองว่า Servant นะครับ คือคนรับใช้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเฟแลกกับแฟร์เลดี้เนี่ยมีพี่น้องอีกหลายคนแล้วก็มีแม่นะครับที่ถือครอง Lord Soul นะครับทำทดลองอะไรบางอย่างแล้วผิดพลาดขึ้นมานะครับทำให้แม่และพี่น้องเนี่ยกลายเป็นปีศาจแต่สองคนนี้หนีมาได้เลยกลายเป็นครึ่งแมงมุมนะครับ แล้วทีนี้ระหว่างทางเนี่ยก็ได้เอาคนรับใช้ไอ้พวกนี้มาด้วยนะครับ แล้วทุกคนเห็นเมืองไหมไอ้เมืองที่เราผ่านมาไอ้ที่ผมกระโดดตายรัวๆแล้วติดพิษเนี่ยนะครับ มันเป็นเมืองแห่งสารพิษอะนะครับ ซึ่งระหว่างทางจนถึงตรงเนี้ยคนรับใช้เนี่ยเหมือนกับติดเชื้อติดพิษนะครับ ซึ่งแฟร์เลดี้เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะช่วยครับ ก็เลยฝืนคำสั่งพี่สาว พี่สาวบอกไม่ต้องช่วย แต่ว่าแฟร์เลดี้ก็ฝืนแล้วก็ดูดสารพิษมานะครับทำให้สภาพเป็นแบบนี้นะครับ ปางตาย ยังไม่ตายแต่ปางตายนะครับ เป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดแล้วครับใน Dark Souls สำหรับผมนะ ช่างน่าเศร้าจริงๆเลย ซึ่งวันนี้ผมนะครับ จะใช้วิชามารเพื่อทำให้เธอเนี่ยแข็งแรงขึ้น เล็กน้อยก็ยังดีนะครับ อันนี้อย่าทำตามนะ วิชามารอันนี้นะครับฮ่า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 นี่คือวิชามารนะครับ เห็น Humanity ไหมครับ เก้าเก้า นะครับ Fair Lady
Oh, my dear sister,
ใช่แล้ว
mind me. It does not hurt.
ข้าคือพี่สาวเอง เราค่อยๆให้นะ ให้ทีละสิบนะครับ
Oh,
โอ้โห
thank you, Quailo.
ถึงกับร้อง แรงอัปเกรดแล้วครับ บริจาคเพิ่มไปอีก เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นนะครับ ผมจะบริจาคให้หมดนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากโกงเกมนะครับ จะเหลือไว้แค่สองพอก็คือที่ผมใช้ไอเทมชิ้นนั้นนะครับ Twin Humanity นะครับ แข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหม เฟเรดี้ บางคนอาจจะรู้สึกสงสัยนะว่า ไอ้ไข่ข้างหลังเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วเรามีมันได้ไหม คำตอบคือ yes นะครับ มีได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ รู้สึกว่ามันต้องถอดทุกอย่างทิ้งนะ วิ่งมาทางนี้ครับ นี่คือเหล่าเซอร์แวนนะครับ เต็มไปหมด ยกมือแบบสวัสดี สวัสดี เป็นไงบ้าง ขอทีมหน่อยดิ มา ยังยัง มาแล้ว บ๊ายบาย แล้วสิ่งที่เราควรทำต่อไปก็คือ การยืนนิ่งๆนะครับ ยืน เอ เอฟ เค เดี๋ยวมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นะครับ ขอมายืนใกล้ๆเฟรดี้แล้วกัน เราจะเข้าร่วมลัทธิแบบจริงจังนะครับ มียันหัวไข่ผมน่ารักไหมครับ เรากลายเป็นหัวไข่แล้วเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมขอรักษาหัวไข่ก่อน เรียบร้อย ไปครับ เรามาใช้โซกันดีกว่า อัพเลเวล ลงสเต็งล้วน เราจะมาตรงนี้กันนะครับ ไอ้พวกนี้ Hollow เนี่ยทุกคน จริงๆแล้วมันคือนี่ครับ ประชาชนของเมืองนี้นะครับ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะว่ามันมายืนกันตรงนี้แบบว่า เมืองมันจมน้ำนะครับ ตอนนี้เมืองมันอยู่ใต้น้ำครับ อารมณ์มันก็เหมือนกับหมดหมดหวังแล้วอะครับ เออ มันก็เลยกลายเป็น Hollow นะครับ เราก็ส่งคอให้นะครับ ดูเลวขึ้นมาเลย
ฉันขอฉาบแก
ผมลืมเก็บของบางอย่างนะครับ มาตรงนี้ แต่ว่าแถวนี้จะมี monster ที่เราตีไม่โดนนะครับ ต้องใช้ item ของอยู่ตรงนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตรงไหนวะ ฮัลโหล โทษที หลบไปดิจิตอล อันนู้นปะ อันนู้นปะ นี่ไงเจอแล้ว bye bye เป็นไฟ Keeper Soul นะครับ ที่ผมลืมเก็บนะครับ เอานี่ผมมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ ความจริงคือหลงทางนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบตั้งใจมานะ หลงทาง แต่ประเด็นเลยคือตรงเนี้ย ไอ้ตรงนี้แม่งยาก ต้องเอาไอ้นี่ก่อน โอ้โห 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 แบบนี้ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี มา อืม เก่งเหลือเกิน มาเป็นฝูงเนี่ยเก่งจริงๆ Triple kill Quad kill มา เหลือไอ้ตัวเนี่ยครับ ไอ้ตัวสายเวทมนต์เนี่ย อะไร อะไร เป็นอะไร ค่อยๆย่องเข้าไป เรียบร้อย ยืนติดกันแบบนี้ก็เสร็จสิครับ เฮ้ย ดรอปโล่ แต่ไม่แคร์ เรามาเอากุญแจตรงนี้ โอ้โห แทงโคตรแรง เปิดประตู อ่า ประตูไม่เปิด ผิดทาง ผิดทาง โอ้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้โห กลางหลัง ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากเห็นผมเชื่อในตัวนี้นะครับ จัดไปเลยครับ เพราะว่าผมรำคาญมันเหลือเกิน ทำไมเสียงมันใกล้ๆวะ เออ ขาหักไปเด้ เป็นไงล่ะขาหักไหมล่ะ มาใหม่ครับ ผมจะใส่โล่แบ็คไนท์ กับชุดเกราะแบบเต็มยศ โคตรหนัก แต่ไม่แคร์ ขึ้นมาโดนเพื่ออะไร เป็นคำถามที่ผมก็ยังสงสัย นี่คือความน่ารำคาญ บอกเลยครับ ทีเดียว เลือดเต็มๆโดนทีเดียว โอ้โห โลไม่ช่วยเลย แรงไปไหนวะ ถามจริง แรงไปไหนวะน่า เฮ้ยหลบทันได้ไงวะ โอ้โหหลบทันได้ไงเป็นไง
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป